เอลสวนลุงใน ทุเรียน สี่สิบ ไร่ ทีมงานพี่เอออส เอ็ม วี เกษตรคู่คุณ ใบงามพลับพลับ
โอ้โห
เอ จี plus
ชมไหมชมไหม
เป็นเรื่องลง
จะจะขับวนไหม
ลงดูอยู่ ต้องเอาอันนี้ไปให้
อ๋อไปให้ก่อนไหมมันวนได้
อ่า
มันวนออกได้เดี๋ยวค่อยวน
เงินในอันนี้เขาเรียกว่าเรียนงามพลับพลับ
อืม
เราไปเข้าสู่ป่าเรียน
โอ้ใบตันแล้วว่ะ
สะสมอาหารพร้อมออกดอก เอจี plus
อืม โอ
ดูแลด้วยทาง้ดินด้วยซอยพลัส
ใบเงา
สี่สิบ ไร่สวนลุงใน
เฮ้ยใบตันแล้วนะเออ
สุดยอดทางพร้าวตรงนี้เขาเรียก โดยดูแลโดยทีมงาน เอ เอ็น ดี และ ออส เอ็ม วี มาดูกัน พม่า
อ้าว
อยู่หรือเปล่า
รถฉีดยากว่า
คนดูแลสวน นิวซิเพนนะ เริ่มจากการดูแลดิน อันนี้วิดีโอจะให้ดูสั้นๆ อันนี้รากฝอยดีมากครับแบบนี้ ฝนตกโปรยๆ แต่เราก็ไม่หวั่น ที่ตรงนี้ สี่สิบ ไร่นะครับ ในการที่ลงพื้นที่ก็ใช้ นิวซิเพนของ เอ็ม วี เต็มสูตรนะ ฟื้นฟูจากการทำดินนะ สู่การสร้าง อ่า ผลผลิตนะ เริ่มทำผลผลิต เริ่มสร้างใบเริ่มตันนะ ฝนตกมากด้วยนะ ในจังหวัดชุมพรนะครับ ต้นพร้อมมากแล้วครับ ใบแน่น ใบเริ่มตันแล้ว ใบเริ่มบิด ครับ กำลังสวยเลยครับทุเรียน อันนี้เราติดตามกันเป็นปีที่สองนะครับ สำหรับการใช้ New Seapent ของ เอ็ม วี นะครับ โอเคครับ ค่อยเจอกันครับ สวัสดีครับ